ต้องบอกเลยว่า
นะปรับราคาใหม่ทุกคันผมบอกเลยว่า
อืม
ตอนนี้เป็นปีทองของนักช็อปนะใครที่ต้องการซื้อรถมือสองในปีนี้นะผมบอกเลยว่าราคาร่วงกระจาย
ถูกต้องครับ โอ้คุ้มอ่ะ
นะซื้อตอนนี้คุ้มมาก
ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้เรามีทั้งหมดห้าคัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซีครับ
นะฮะสองจอเจียวจ้าวเหมือนเดิม
ใช่ครับวันนี้เรามีรถรุ่นใหญ่เลยนะครับบอกเลยว่ารุ่นใหญ่มากๆนะจอดอยู่ข้างหลังของผมวันนี้นี่กี่คันเนี่ยหกคัน
ครับ หนึ่งสองสามห้า
ห้าคัน
ห้าคันนะครับห้าคันที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ไม่ใช่ทั้งร้านนะ
ห้าคัน
จริงๆยังมีอีกนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าพื้นที่เนี่ยมีให้เท่านี้
ใช่
นะครับผมนะวันนี้ก็มากับรถ
นะครับ
พี พี วี
ใช่เป็นรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่ง
ครับผม
พี พี วี เกือบจะครบทุกแบรนด์เลยนะเนี่ยขาด Nissan X-Trail
ไซส์ใหญ่ อุ้ย ขาด อ๋อขาด MU-X ด้วย
อ่าขาด MU-X กับนิสสัน
ขาด MU-X ครับผม MU-X นี่อยู่อีกสาขาหนึ่งพอดีว่าเขากำลังจะถ่ายรูปรถ
นะครับ อ่า
กันนะครับ ก็เลยเอามาไม่ได้นะครับ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยากได้ละเอียดนะครับสำหรับอ่า Isuzu MU-X ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้
วันนี้ที่เรานำมารีวิวอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบนี้เราปรับราคาใหม่
โอ้โห
นะครับทุกคันเลยนะ
ต้องบอกเลยว่า
นะปรับราคาใหม่ทุกคันผมบอกเลยว่า
อืม
ตอนนี้เป็นปีทองของนักช็อปนะใครที่ต้องการซื้อรถมือสองในปีนี้นะผมบอกเลยว่าราคาร่วงกระจาย
ถูกต้องครับ โอ้คุ้มอ่ะ
นะซื้อตอนนี้คุ้มมาก
ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้เรามีทั้งหมดห้าคันนะครับรถทุกคันเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปีนะครับบริการฉุกเฉินหนึ่งปีทั่วประเทศ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
นะครับราคาเราปรับใหม่แล้วอย่าต่อเราอีกเลยนะครับ
<laughs> นะ
อันนี้ขอร้องจริงๆ
นะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาเน็ตแล้ว จริง ๆ แล้วเข้าเนื้อแล้ว
ใช่ ใช่แต่
นะครับเข้าเนื้อของคนขายแล้ว
แต่ว่ามันจะมีรถที่มีรถไม่มีแวตก็มีรถบุคคลรถประมูลมีโหมดรถบ้านนะครับ
เออ รถบ้าน ใช่รถประมูลนะครับ ก็มีนะครับผม แล้วก็รถปลดระวาง
ใช่
ก็มี
นะครับแต่ก่อนเราไปชมผมฝากกด
นะครับผม
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพวกเราไว้ด้วยนะช่องคอโต้นั่นเอง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเริ่มจากคันขวามือสุดเลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำ
ใครที่ชื่นชอบนะครับ
ไอ้รถที่ออปชั่นเยอะๆไอ้รถที่ออปชั่นเยอะๆนะครับ
ค่ายแบรนด์เขาเรียก มิตซูบิชิ นะฮะ
คันนี้เป็นตัว Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดห้า
สองจุดสี่
จี ที Premium สองจุดสี่เหรอ
อ่าสองจุดห้ามันตัวเก่า
เฮ้ยมันลดซีซีลงแล้วเหรอโอเค
อ่าสองจุดสี่
สองจุดสี่ จี ที Premium ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ ถูกต้อง
สีดำ
คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด
อ่ะ
นะครับเป็นรถบ้าน
ใช่ครับ คันนี้เป็นรถบ้าน
นะ
คันนี้เป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่เหรอ
ใช่อ่า ใช่ ถูกต้องครับพี่ นะครับผมก็คันนี้เนี่ยราคานะครับ ตอนแรกเนี่ยตั้งอยู่แปดแสนกว่าบาท
อ่าถูกต้อง
นะประมาณอ่าตั้งอยู่ตอนนั้น แปดแสนห้าพัน บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ลงมา สามหมื่น นะ
ลงมาสามหมื่น
เหลือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อ่าเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทกับ
บาทเท่านั้น
Mitsubishi Pajero ออปชั่นทุ่มๆ
ถูกต้องครับผม
นะใครที่เน้นออปชั่นนะเบาะไฟฟงไฟฟ้าเกียร์ Paddle Shift แอร์หน้าแอร์หลังไฟเปิดปิดออโต้ต้องคันนี้
ใช่
นะครับ
ต้องบอกว่ารูปโฉมของตัวปาเจโร่เนี่ยเขาจะแอบแบบเป็น พี วี พี อ่า พี พี วี ทรงสปอร์ต นะครับ
ใช่
คือรูปโฉมเขาจะสวยเขาจะโฉบเฉี่ยว
อ่า นะ
นะ ไฟนงไฟหน้าเนี่ยเป็น
นะครับ ไฟหน้าเขาก็เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์
อ่าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ใช่ครับผมมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไฟตัดหมอกพร้อม
นะ
กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านบนตกแต่งด้วยขอบโครเมียม
เซ็นเซอร์หน้าสองหลังสี่นะเดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงเผื่อใครอยากดูตัวปาเจโร่
ครับผม
นะครับ ภายในต้องบอกว่ากว้างสุด
อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยด้วยกันนะครับ จะได้ดูในส่วนของตัว ไฟเฟยออปชั่นออปชั่นแล้วก็เลขไมล์กันด้วยนะครับผมนะ
อ่า
โอ้
คันนี้โอ้ยมีจอกลางด้วยคันนี้ติดมาใหม่นี่หว่า
ใช่ คันนี้นี่เป็นโทนสีดำสำหรับภายใน
นี่ มีจอกลางด้วย
มีจอกลางด้วยนะ
ปกติปาเจโร่มันไม่มีเนี่ยมันมีใน มิว เอ็กซ์ นี่
มีมีปะไม่มั่นใจ
อันนี้ติดมาเพิ่มนะครับสำหรับปาเจโร่นะเป็นจอพับ
นะ ได้จอกลางด้วย
นะครับ
อ๋อ นี่ไง ตัวเครื่องเล่นเขาก็เปลี่ยนมา
ใช่เขาเปลี่ยนเครื่องเล่นกับติดจอกลางมาเพิ่ม
นะ
เจ็ดแสนห้าหมื่น
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันพี่ใจเย็น
ห้าพันบาท เอาเหรอลดอีกแล้ว
ลด
เจ็ดเจ็ดห้า
เออเจ็ดเจ็ดห้าลดแล้วลดอีก ผมก็ไม่ไหวนะครับผม
อ่ะฮะ คันนี้ก็เป็นระบบแอร์ dual zone นะครับมีแอร์หน้าแอร์หลังนะแล้วก็หน้าจอเป็น
ครับ
Android
ใช่ touch screen
เฮ้ย Android ตัวนี้ดีอ่ะมี โอ บี ดี ด้วย
เออ ใช่พี่ ดูดิ ปัดปื๊ดปื๊ดเลย
เช็ค เช็ค ค่าต่างๆในรถยนต์ได้ผ่านจอนั้นเลย
อารมณ์เหมือนแบบว่าติด iPad ไว้ในรถเลย
นี่อันนี้อยู่นี้
นะครับ ไหน อ๋อ
นี่มันจะเช็ค ในรถ
เออดีแฮะ
เดี๋ยวมันสแกนก่อน
อุ้ยหลายตังค์แล้วเนี่ยทำไปเล่นไป
มันเป็น โอ บี ดี สแกน
ครับ
นะครับคันนี้พวงมาลัย full multifunction นะครับ cruise control paddle shift ไฟหน้าเปิดปิดออโต้
มี paddle shift ครับ ใช่แล้วนะครับ
นะครับ
เรือนไมล์เลขไมล์
parking sensor
ไมล์คันนี้เท่า ไหร่นะ
traction control ไมล์แสนสามห้า
ไมล์แสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสองโลนะครับผมนะ แอร์เออเป็นออโต้หมดแล้ว
เกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับเบรกมือไฟฟ้า
ครับเบรกมือไฟฟ้า
นะตรงนี้เป็นที่เข้าเกียร์
four wheel drive
นะเข้าเกียร์
นะครับ
หมุนได้ หมุนได้ นะครับแต่หมุนเล่น นะมันก็จะมีช่วยชะลอลงทางลาดชัน
ครับผม
นะครับแล้วก็วิ่งลุยน้ำลุยทราย
อันนี้อะไร อันนี้คือหยุดบนทางสูงเหรอ
อาจจะอยู่บนเนิน
ใช่ไหม
จอดรถบนเนิน
เออโอ้ยดีนะ
มันช่วย balance ให้
ดีนะ ผมเอาตรงๆนะ ผมไม่เคยเห็นรถรุ่นไหนมีระบบนี้เลย
มันต้องเป็นรถพวกคลาสอีกแบบหนึ่งพวกแลนด์ครุยเซอร์อะไรพวกนี้
ใช่ไหม ครับผม
นะครับคันนี้ก็ภายในเป็นโทนสีดำทั้งหมด
เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่
นะครับ ใช่ นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เป็นเจ็ดที่นั่ง
ฝา ฝา ฝากระโปรงท้ายเป็นไฟฟ้าไหมพี่คันนี้ ฝาโปรงท้ายเป็นไฟฟ้าไหม
ไม่ครับ
อ๋อ เป็นมือ
เป็น manual เป็น manual
ฝาโปรงท้ายยังเป็นมืออยู่
เป็น manual
เอามาต้องเป็นปีสิบเจ็ดสิบแปดขึ้นใช่ไหม
อ่าตัวเบาะก็สามารถพับได้ตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ
ครับผม
พับลงไปได้นะพับลงไปได้นะแล้วก็ปรับได้อีกนะครับ นะตัวนี้ก็พร้อมใช้งาน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกับปาเจโร่
ครับ
นะครับเป็นรถบ้านใช่ไหมคันนี้เป็นรถบ้าน
นะมีกล้องหลัง ไฟท้ายแอล อี ดี ด้วยนะครับผมนะ อ่ะ มาดูคันต่อมาครับ โหคันนี้นี่ต้องบอกว่าบอสยังใช้อยู่ทุกวันนี้
คันนี้ราคาเดิมตอนแรกมันอยู่ที่เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
นะครับ วันนี้เราปรับราคาลง
เหลือเท่าไหร่นะ
คันนี้เหลือเท่าไหร่แปดแสน
ไม่ถึง ไม่ใช่
ไม่ใช่
เก้าสามเก้าโห
<laughs>
นี่ลงเป็นแสน
เอาละโอ้ยผิดรุ่นนะเป็นคันนู้น
ใจเย็นเฮียใจเย็น คันนี้
เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพันเป็น สองจุดสี่ ตัว วี ปี สองพันสิบเก้า
อ่ารถได้ปี
รถบ้านเลยมือเดียว
นะครับ รถบ้านเอ้ยคันนี้รถบ้านเหรอ
เออ รถบ้านมือเดียว ซื้อสดไม่มีแวตด้วย
นี่ เอาอีกแล้ว
นะ
นะครับเหลือ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจากราคาเดิม เก้าเก้าเก้า ลดไป ห้าหมื่น
ครับ
ลดไป หกหมื่น
เจ้าของเก่านี่ผมจำชื่อได้เลยนะ เป็นนายพัน
นะทันอีกแล้วนะ
เออนายพัน
นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่
นะครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล
ห้าหมื่นโล
นะครับเป็น สองจุดสี่ ตัว วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สิบเก้า
ครับผม
นะครับช่วงล่างดียางเบิกใหม่นะส่วนลด หกหมื่น เลยนะคันนี้
สีดำ
ส่วนลด หกหมื่น รถสีดำนะครับคันนี้เป็นตัวขับสองภายในก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม แอล อี ดี แบบ bi-beam
อ่า มันแตกต่างยังไงพี่
นะครับ
bi-beam กับ แอล อี ดี ธรรมดา
มันมันจะชัดกว่าแล้วมันก็จะสว่างกว่าจริงๆมันมีตั้งแต่ในตัวแคมรี่แล้วไฟตรงนี้
อ๋อ อ๋อ ที่ที่เขาว่า เอ้ย ถ้า Fortuner จี้ท้ายหลบเลย
ใช่
ตาแตก
ใช่คือไฟมันสว่างมาก
นะ เออ
นะคันนี้เหลือ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทราคาส่วนลด หกหมื่น บาท
ครับผม
นะภายในเป็นสีน้ำตาลกุญแจ smart keyless สองดอกซื้อเงินสดไม่มี แวต
ครับผม คันนี้ได้ทะเบียนสวยด้วย
นะครับ อ่ะป้ายทะเบียนสวย
หนึ่งสี่แปด
นะป้ายทะเบียนสวยดูภายในสวยๆเลยนะคันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย
อึ๊บ ฝาโปร่งท้ายไฟฟ้าด้วย ภายในสีดำ
ใช่มีพรมกระดุม diamond cut เรียบร้อย
นี่
นะครับหน้าจอเป็นตัว Navi นะครับไฟส่องสว่างด้านบนเป็น แอล อี ดี แบบ glitter ด้วย
นะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย มี power mode eco mode ให้ด้วยครับ จอเดิมโรงงาน Air Auto นะครับ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ บอสบอกว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับ ประหยัดน้ำมัน
สิบสาม กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ เลขไมล์นะฮะ
ใช่
ตากล้องเห็นไหม เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด โลนะครับผมนะพวงมาลัยก็เป็น
นะครับรถเรานะครับไมล์แท้แน่นอนการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน
full multifunction ครับผม อุ้ยคันนี้มี paddle shift แต่ว่าไม่มี cruise control นะพี่
มี มีไม่มี Cruise สองจุดสี่ จะไม่มี Cruise
อ๋
Cruise จะมี
อ
สองจุดแปด
เออ นะครับผม
นะครับ
นะ เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆเลย
จ่ายภาษีพรบไม่มีขาดนะครับรถทุกคันต่อให้เรียบร้อย
ถูกต้องครับ
นะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ไปด้วยหนึ่งปี
ใช่แล้ว
นะครับคันนี้ดูด้านหลังนะครับอย่างกว้างเลยนะมีพรมกระดุม diamond cut นะครับตัวเบาะพับแขวนอย่างดีนะเวลาจะใช้เราก็กางอันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ปลดลงนะครับปลดลง
อ่า
นะเดี๋ยวเราแกะนี้ก่อนดิ ปลดเราไม่แกะเลย นี่ปลดลงปุ๊บ นี่เราดึงขึ้นเลย
โอ้ เบาะด้านหลังของ Fortuner จะเป็นแบบพับข้างเนาะ
ใช่แล้วเวลาปรับ มันปรับได้อีกปรับอย่างนี้นี่
สองฝั่ง เออ
นะเรามีฝาปิดให้เรียบร้อยนะตรงตรงเหล็กตรงนี้
ใช่ไม่มีหายนะ มีอยู่ครบถ้วนพรมเพิ่มระปูให้ด้วยนะคันนี้
ใช่
เป็น Diamond Cut หก ดี นะครับผม
นี่รถสวยๆนะครับรถบ้านป้ายแดงมือเดียว นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะส่วนลด หกหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าดูโครงสร้างดิ
โอ้โห
รถไม่มีแกะ
จาก เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหลือ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ
ใช่
Toyota Fortuner นะครับหน้า
นี่ กันลงกันรอย
All New
มีอะไรให้เรียบร้อย
เครื่อง สองพันสี่ดีเซลนะครับผมขับสอง
นะครับ ฝาท้ายมีกันหนีบนะครับเดี๋ยวไอลองเอามือเอาหัวเข้าไปหนีบ
มี แต่ว่าผมก็ขอไม่ลองแล้วกันนะครับผมนะ
<laughs>
มันมันก็กัน
มันมันกันได้เนี่ยมันกันได้เดี๋ยวเราเอามือไว้เนี่ย
ใช่ แต่ว่ามันก็
มันหยุดแล้ว
ถ้าโดนหนีบก็เจ็บหน่อยนะครับผม
มันก็จะรู้สึก เฉยๆ
รู้สึกจึ๊กนิดนึงนะ
อ่า มีกล้องหน้าเออมีกล้องหลัง
มีกล้องหลังติดกับตัวรถ
แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถยนต์มีให้
ครับผม
นะครับ มีกล้องถอยหลังมีอะไรให้เรียบร้อย
ใช่นะไฟท้ายเป็น
นะครับ
แอล อี ดี ด้วย
ใช่ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ นะปีสิบเก้าจะได้เป็นดิสสี่ล้อแล้วนะ
เออ
เป็นดิสสี่ล้อแล้วเพราะ
เออเป็นดิสสี่ล้อ เพราะปกติจะ
ใช่ ถ้าช่วงปีสิบห้าสิบหกจะเป็นดิสคู่หน้า
จะเป็นดิสดัม
ด้านหลังเป็นดำ
อืม
นะครับคันนี้สีดำเดิมๆสวยๆ
ครับผม
นะครับเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะหรือใครอยากได้ขับสี่ขับสี่เดี๋ยวมีคันต่อไป
ครับผมซื้อสดไม่มีแวดด้วย
คันนั้นไม่มีแวดคันนี้
นะ
มีแวด
อันนี้มีแวดนะครับเพราะคันนี้เป็นรถปลดระวางนะครับผมเป็นรถของหน่วยงานนะครับที่ปลดระวางมามือเดียวประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับ
<laughs> ใช่
แล้วก็ไมล์น้อยและที่สำคัญคันนี้ได้ตัวท็อปได้สีขาวมุกด้วย
คันนี้คือ สองจุดแปด Sigma โฟร์
เออ
นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด
สิบเจ็ดจุดสิบแปด
นะครับ ราคาเดิมเสนอขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้เหลือ
เก้าหกเก้า
เก้า หกเก้า
ลงมาเท่าไหร่สามสองหมื่น
เก้าหกเก้า ไม่แสนสอง สองจุดแปดขับสี่
ครับ
สีขาวมุก
ครับ
นะครับ ภายในเป็น สีครีม สีไข่ สีไข่สีไข่
เป็นเป็นสีออกสีส้มส้ม
เออมันเป็นสีบ่งบอกความเป็น
สีส้มส้ม
Sigma โฟร์ อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเหมือนกันนะสำหรับตัว All New Fortuner ตั้งแต่ปี
เหมือนกัน
สิบห้า ถึงปี สิบเก้า
ครับ
จนถึงปี ยี่สิบ เหมือนกัน ถ้าเป็นตัว
นะ
ที อาร์ ดี นะหรือ จี อาร์ นะครับหรือ Leader กันชนหน้าเปลี่ยนนะครับเรามีให้ดูวันนี้เรามีให้ดูหนึ่งคัน
อ่า อ่า มีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน
คันนี้เราลดราคาไปเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่น
ลดไปสองหมื่น
จากเก้าแปดเก้าเหลือเก้าหกเก้านะครับผม
อ่าลดไปสองหมื่นนะลดไปสองหมื่นนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าได้ตัวขับสี่และรถ
อ่า
เกียร์เนี่ยน้ำมงน้ำมันอะไรทุกอย่างเราเพิ่งไปจัดการที่ศูนย์มาเลยนะคันนี้
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้คือเขา
นะครับ
maintenance ศูนย์ตลอด ประวัติตรวจเช็คตรวจสอบได้จริงๆแล้วคือตรวจสอบได้ทุกคันนั่นแหละ
ใช่ อ่า
นะครับผมก็จะบอกข้อดีให้นะครับ
กุญแจ smart keyless สองดอก
ก็ ก็คันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อย
ไม่น้อยไม่น้อย
อ่า แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโล
นะครับ ใช่นะเดี๋ยวดูข้างในหน่อยก็ได้
นะครับผม
สีมันจะเป็นโทนแบบอ่อนๆนิดนึง
อ่า
นะมันจะเป็นโทนแบบอ่อนๆ
คันนี้ภายใน นะครับผม ก็สีเนี่ยจะแตกต่างจากตัว สองจุดสี่ สองจุดสี่ เลยใช่ไหม เพราะว่า สองจุดสี่ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมนะ แต่ว่าพอเป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ ตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นเบาะสีอมส้มๆหน่อยนะครับ ก็คือสีเบาะจะสว่างขึ้นมานะครับผม
ใช่
ส่วนออปชันนะเยอะกว่าแน่นอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจอ touch screen ที่มีระบบนำทาง Navigator นะครับ พวงมาลัยหนังแบบ Full Multi Function เลย ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวรถเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็เลขไมล์นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบห้า โล คันนี้เป็นไมล์แท้เดิมจากโรงงานประวัติตรวจสอบได้ทุกระยะนะครับผม
นะครับ อ่าใช่นะครับ มีตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์โฟร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะของ Fortuner
นี่จะเป็น
นะของ Pajero มันอยู่ตรงที่วางแก้วน้ำใช่ไหม
ตรง อ่าใช่ตรงคอนโซล
อันนี้เป็นเป็นที่หมุนอยู่ตรงข้างหน้าเลย
อยู่ด้านหน้านะครับ
นะครับ
อยู่ตรงกลางแหละ แต่ว่าอยู่ด้านหน้านะครับผม แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ครับ สองห้องเหมือนเดิมนะ หน้ากับหลังนะครับผม
ใช่
แล้วก็ power mode eco mode ครับ กันลื่นไถลนะ แล้วคันนี้ก็มี auto on off ให้ด้วยเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ใช่ครับ Auto start stop
เออ auto start stop นะครับผมนะก็คือเวลาเราจอดติดไฟแดงใช่ไหมพี่
อ่า
แล้วถ้าเราแบบอ่าใช้เวลาจอดนานสักพักหนึ่งเนี่ยตัวรถเนี่ย
ครับรถจะดับ
จะดับเองอัตโนมัตินะครับแล้วแต่พอเราเหยียบคันเร่งมันก็จะติดให้
นะครับ ใช่
นะ
นะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ปิดดีกว่ารำคาญ
เออ <laughs> อ่ะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริง
นะด้านหลัง ด้านหลังมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะสำหรับใครที่เป็นนักเดินทางแล้วก็ ชอบแบบว่าเนี่ย
เออ
เหมือนอยู่บ้านเลย
ครับ
เสียบคอมเสียบโน้ตบุ๊กชาร์จแบตเต็มที่นะใส่ได้เต็มข้อเลย power outlet มีให้อีก
ครับเอ้ย
และตัวเบาะนี่ใหม่
ผมเพิ่งสังเกตว่ารถเรามีพรมทุกคันเลยว่ะ
ๆ มีดิ
ใช่ไหม
เนี่ยคันนี้เป็นพรมกระดุม คันที่แล้วเป็นพรม diamond cut
อ่าใช่
หก ดี คันนี้เป็นพรมกระดุมเข้ารูป
ครับผม
นะครับ แอร์อยู่หลังคาเรียบร้อยนะ ตัวเบาะไม่ได้ฉีกขาดเลยคันนี้กระจกเป็นออโต้สี่บาน นะครับ
นะแอร์แบ็ก
โครงสร้างตัวรถนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานแน่นอนนี่ดูได้เลยนะครับดูจากตาเปล่านี่เห็นเลยนะ สวยๆกริบๆนะครับ ดูนี่โครงสร้าง นะกริปแบบนี้นะครับพรมพื้นเป็นสีดำตัวเบาะพับเก็บเรียบร้อย นะครับคันนี้สวยคันนี้สวย
คันนี้ได้แอร์แบ็กเจ็ดใบ
ใช่แอร์แบ็กเจ็ดไปแล้วดูเบาะดิ เนียนมากเลยนะไม่มีรอยเลย
เออคือคันนี้ผมต้องบอกว่ารถอะสวยมาตั้งแต่ตอนซื้อเข้าเลยนะครับทางเราเนี่ยมาเนี่ยไม่ได้เก็บงานอะไรเลย
ใช่
ก็คือล้างปรับสภาพได้แล้วก็ตั้งขายได้เลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับผมนะ
นะครับถ้าอยากสบายใจก็เอาช่างมาตรวจรถได้เลยผมชอบมากเลย
ใช่ นะครับ
นะ
สวยมากคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวย
<laughs> จบ ทีเดียวจบ นะครับ
นะ
พาช่างมาดูรถได้เลยรถของเรารับประกันทุกคันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับนี่ด้านท้ายก็จะเป็นโลโก้ สองจุดแปด ด้านนู้นจะเป็นฝั่งนู้นเป็น Sigma โฟร์
ซิกมาโฟก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่นะ
นะครับกล้องเกิ้ง
เซ็นเซอร์มีให้มีกล้องอีก
มีให้เรียบร้อย ครับ
นะครับคาดหลังโครเมียม ไฟท้าย แอล อี ดี
ยางอารมณ์ยางอะไรอยู่ทุกคันนะผมบอกไว้ก่อนไม่มีหายนะครับ นะแล้วก็เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับสำหรับรุ่นนี้
นะครับ
นะยางตัวนี้ก็เป็นยาง
เป็นยางดันลอป
ดันลอป
ใช่ครับ เป็นยางดันลอป เบิกใหม่
อ่าครับผม
นะครับล้อแม็กตรงรุ่นเลย
นะ
นะครับ
อ่า
ต่อไปวันนี้ห้าคันนี่รถบ้านไปสี่แล้วนะ มีรถประมูลหนึ่งคันเองนะ
ใช่ คันนี้ก็รถบ้าน
คันนี้ก็รถบ้าน คันนี้ก็รถบ้าน
โอ้แต่ ต้องต้องบอกก่อนว่าคันนี้
ไอ้คันเนี้ยมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้คันเนี้ยส่วนรถที่เราปรับใหม่นี่น่าใจหายมาก
เออ ใครใครหา Ford Everest นะห้ามพลาดเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนคันนี้ก็ต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอ รถแบบว่า
ใช่
สวยมากนะครับ
ป้ายแดงมือเดียวประวัติตรงศูนย์
ครับผม
และที่สำคัญคือเจ้าของเดิม คันนี้เดิมเป็นปี สิบหก นะ เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สิบหกนะ
ครับผม
นะครับ เจ้าของเดิม Minor Change เลย กันชนหน้า ไฟหน้า กระจังหน้า เบิกใหม่ ศูนย์โตโยต้าแท้ ใส่ได้ตรงรุ่น
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าหน้าฟอร์จูนเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับ แก้ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนแค่กันชนกับไฟ
ไฟหน้า ไฟหน้านี่เป็นของตัวใหม่เนาะตัวเรเดอร์
ใช่ไฟหน้าเป็นของตัว
นะครับ
Leader
โหอย่างสวย
นะครับ มันจะแอลอีดีมันจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู
มันจะวิ่ง นะครับ แล้วก็ดวงหลักเป็น projector lens นะครับ สูงต่ำออโต้นะ โคมด้านในเป็นสีดำนี่นะครับ รถสวยๆนะครับ นี่ไฟมันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เอาเองเปิดไฟสูง daytime มันก็ไม่ติด
เอาเหรอ
<laughs> นี่แล้วก็ไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะแล้วก็ไฟเลี้ยวลงมาอยู่นี่เลยเป็นแบบ
ครับ
sequential ของตัวคล้ายๆตัว Legender ถ้าใครเคยเห็นไฟเลี้ยวของ Legender นะครับชุดหน้าไฟใหม่ไฟนี่ใหม่ไฟนี่ใหม่กันชนหน้าใหม่สเกิร์ตอีกนะผมบอกเลยว่าแปลงชุดนี้มาเป็นแสนอ่ะ
โอ้ไหนจะล้อแม็กอีกนะ
ใช่
ไหนจะยางก็เป็นยางเบิกใหม่
ทะเบียนเราก็ให้นะ
เออทะเบียนก็สวย ตอนแรกผมผมจะจบแล้วผมจะเอาแล้วทะเบียนเนี่ย
เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดแล้วคันนี้ได้เป็น
ติดอย่างเดียวไม่มีตังโอน
<laughs> ติดอย่างเดียวแล้วคันนี้ก็เป็นล้อแม็กเลนโซ่ขอบยี่สิบ
ครับ
ขอบยี่สิบแล้วก็ยางเป็นมิชลินนะครับสองหกห้าห้าศูนย์
โอ้ยางมิชลิน
อาร์ ยี่สิบ
ปียี่สิบสามนี่ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ยางใหม่ล้อใหม่นะเลนโซ่แท้
นี่ปียี่สิบสาม
นี่เลนโซ่แท้
เลนโซ่แท้โรงงานนะขอบยี่สิบเลยนะแค่เลนโซ่แท้นี่ก็เท่าไหร่เลยสี่หมื่นนะ
ถ้ารวมใหม่เบิกยางก็สี่ห้าหมื่นครับ
เออ
นะช่วงล่างเดิมนะคันนี้ช่วงล่างเดิมไหม
ดูดอกยังเหลือ ช่วงล่างเดิมโช้คเดิมนะคะผมผมบอกผมกล้าพูดเลยว่ารถคันนี้ไม่มีรอยกระทบเลยไม่คือไม่มีชนเลยพูดง่ายๆ
ครับผมลืมบอกราคาเลยคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
จากราคาเดิมนะครับอยู่ที่แปดเจ็ดเก้า
ครับผม
นะครับเข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์ลดราคาไปแล้ว สองหมื่น
เออนะก็แปลกดีเหมือนกัน
เหลือแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบนะครับได้รถครอบครัว
โอ้อย่างคุ้ม
Minor Change ด้านหน้าใหม่แล้วเอาไว้ใช้งาน
ใช่ แล้วเจ้าของเก่าเขาเข้าเข้าสู่ตลอดนะ
คุ้มมาก ใช่เข้าศูนย์
ตรวจเช็คตรวจสอบได้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมนะดูภายในไหม
ได้คันนี้เดินเป็น Sigma โฟร์สวยๆ นะครับเป็นสีเดียวกับคันสีขาวเลย นะเป็นสีเดียวกับคันสีขาว
อ๋อเออเนี่ยพอเป็น
แต่ตัว
Sigma โฟร์บอกจะเป็นสีส้ม
ใช่เบาะจะเป็นสีนี้นะเป็น Sigma โฟร์
เออเหมือนเหมือนคันสีขาวเลยนะครับผมนะก็พวงมาลัยเป็น full multifunction เหมือนกันนะครับเบาะหนังแต่ว่าตัวนี้จะปรับไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับนะครับผมนะแล้วก็ตัวหน้าจอเดิมโรงงานครับก็ตัวก็มีอ่าตัวนำทางนะครับ Navigator นะครับก็มีให้เรียบร้อยนะ Air Auto เหมือนเดิมนะครับ Duo นะครับผมนะก็จะเป็นแยกห้องหน้ากับหลังนะครับเกียร์ โฟร์ wheel drive นะครับช่องชาร์จไฟกันลื่นไถลนะระบบช่วยชะลอนะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วเกียร์ออโต้นะครับผมแบบขั้นบันไดมีสองโหมดให้อีกแล้วนะครับสำหรับ Eco Mode กับ
อืม
Power Mode นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ รถคันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเน้นคุมโทนสีดำนะภายนอกถ้าภายในก็จะเป็นสีเดิมเบาะเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับด้านนอกก็จะเป็นดำกระจังหน้าดำล้อดำ
อืม ครับ
นะครับมือเปิดประตูเป็นสีดำคาดหลังเป็นสีดำทุกอย่างดำหมดในรถคันนี้
มูมูเปิดประตูนี่เขาไปแรปมาใช่ไหม
ใช่เขาทำเป็นสีดำมาเลย
ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์นะครับจะแอบแรงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเขาอ่าวิ่งงานนะครับผมนะวิ่งวิ่งงานต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับผมกับธุรกิจของของตัวเจ้าของเก่านะครับก็เลขไมล์สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าโลนะครับแต่ว่าไมล์ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับดูแลรักษาตัวรถดีมากแล้วก็กล้าพูดเลยว่าคันนี้ไม่มีประวัติของการชนเลยนะครับไม่มีประวัติของการชนเลยนะครับรถสวยๆเดิมๆทั้งคันนะครับเนียนกริปช่วงลงช่วงล่างแน่นๆเครื่องยนต์ฟิตๆนะสำหรับคันนี้นะครับผม
ใช่ครับเนี่ยตั้งแต่มือเปิดเป็นสีดำนะครับไล่มาเลย มือเปิดดำไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ สองจุดแปด โลโก้ Sigma โฟร์เหมือนเดิม
เออเหมือนเหมือนคันนู้นเลย
ใช่แล้วก็ที่เปลี่ยนใหม่ก็คือนี่ คาดหลังเป็นสีดำหมดเลย
อ๋อปกติมันจะเป็นโครเมียม
ใช่แล้วก็ชุดแต่ง
อ๋อคือแบบว่าเขาจะเป็นสไตล์แบบดำ
คุมโทนคุมโทนจะเป็นดำหมดเลย
ดำล้วนเลย
นะครับก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังนะครับ บันไดข้างเป็นสีดำเปลี่ยนแล้ว
เป็นของคาโต้แท้นะ
ใช่ครับ
ปีสองพันสิบเก้า
ใช่ ตัว Fortuner เนี่ยบันไดมันจะมีสองสี มันจะมีสีเทากับสีดำ
ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบันไดสีดำเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ถือว่าคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะ เลขไมล์สองสองแสนสองแสนนิดๆนะครับ
สองแสนหก
เอาจริงๆ
สองแสนหก
เครื่องยนต์ตัวนี้วิ่งเป็นล้านมันก็ไม่เป็นไร แต่มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็มีคนอื่นทำคลิปรีวิวเยอะแยะ
อย่างที่ผมบอกอ่ะมันอยู่ที่การดูแล
สำหรับเครื่องตัวนี้
เพราะว่าคันนี้เขาก็เข้าศูนย์ดูแลดีตลอด
ใช่ครับ ถ้าผมบอกแล้วว่าถ้าผมผ่อนไหวผมก็เอา
เออ
<laughs> คุ้มนะมาถึงคันสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือรถบ้านอีกหนึ่งคันนะครับ
คุ้ม
เป็นรถ
โอ้โห
ครอบครัวเจ็ดที่นั่ง
ครับ
ปียี่สิบนะ
ปียี่สิบ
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 คันนี้กับคันนี้คือกัน คุมโทนสีดำเหมือนกันปียี่สิบ
นี่ใครใครโอ๊ยจะถ้าพูดก็พูดนะรถเราสีดำเยอะมากเลยนะ
ใช่คุมโทนเหมือนกัน คันนี้คือ Ford Everest นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ แอล นะครับ เป็นตัว Titanium Sport
ไทเทเนียม สปอร์ต เนาะ
นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น เนาะนะครับ คันนี้ก็กันชนเบิกใหม่นะของศูนย์ ปกติกันชน Ford Everest มันจะเป็นตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกันชนแต่ง แล้วก็ตัวอักษรด้านหน้าฝากระโปรงเป็นสีดำ
อ่าถูกต้องนะครับ
นะครับอันนี้ก็เบิกใหม่
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะตกแต่งด้วยไฟ
ใช่ครับ
daytime running light นะครับผม
ใช่แล้วก็ติดอันนี้มาให้เรียบร้อยเนี่ย ครอบไฟหน้าหลังมีให้นะครับ
อ่า
ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อย
เขาแต่งให้ครบครบอ่ะ
ใช่ ไอตัวล้อแม็กอันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานนะขอบยี่สิบ
แต่ดูยางนะ
นะแต่ยางเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นยาง
โอ้โห
Raptor All Terrain นะครับของ Cosmic Thai นั่นเองนะครับ
ตอนตอนที่เราไปเอารถลูกค้าเนาะบอกโหพี่เพิ่งจะเปลี่ยนยางใหม่ไป
ใช่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย ยางตัวนี้มันเป็นแบบยาง
ดูดอกอะ
All Terrain ก็คือไปได้ทุกพื้นผิว มันเป็นยางเขาเรียกว่ายาง
สไตล์ออฟโรด
วัยรุ่นดูไบ
เนาะ
ยางวัยรุ่นดูไบ
ดูดิ ดูดอกนะเหลือทุกเม็ดนะไอ้ขนเงาะเนี่ยไม่ไม่ไม่มีหลุดสักจุดเลย
ใช่
เหลือเหลือ
นะครับ ด้านข้างก็ตรงนี้เปลี่ยน
ครับ
เป็นของแต่งคำว่า Everest นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับกุญแจ
เป็นชุดแต่งใช่
smart keyless สองดอกครบเลยคันนี้
ครับผม
นะครับดิสสี่ล้อนะรถเดิมๆนะภายใน
นะ
Everest มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะนะลองเปิดดูได้นะครับ เปิดประตูปุ๊บไฟติดเลยนะ Everest อ่ะ
เออจริง
นะครับข้างในสวยข้างในสวยคันนี้
นะครับผม สีดำล้วนนะโอ๊ยได้พรมอีกแล้ว คันนี้ก็ปูพรมให้อีกแล้ว เฮ้ยรถเรามีพรมทุกคันว่ะพี่
อันนี้เป็นพรม หก ดี นะครับ เป็นสีดำได้น้ำเงินใช่ไหม นะครับ
ใช่
แล้วก็คอนโซลด้านหน้าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเคลือบ
เป็นแบบคล้ายๆลาย
จริงๆมันเป็นลายเหมือนคาร์บอนแหละ แต่ว่ามันเป็นของเดิม
ใช่ แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะสวยเลย
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็โอ้เครื่องเล่นแบบแอปพลิเคชันเยอะ
ถ้าใคร ถ้าใครอยากได้เอเวอเรสต์ ไปขับอะผมบอกเลยว่าคิดถูกละ
นิ่ม
พวงมาลัยเบาขับนิ่มเครื่องดี
นิ่มใช่ใครใครที่ชื่นชอบแบบพวงมาลัยเบาๆเวลาลูกค้าเลี้ยวรถนะแล้วแบบเหมือนรถเก๋งอ่ะไอไอจริงๆนะพวงมาลัยคันนี้เบากว่า
นะครับ
Honda ผมอีก
ใช่
Honda ผมยังรู้สึกว่าหนักกว่า Ford Everest คันนี้
คันนี้เรายังไม่ได้แจ้งราคาเลย
คันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถบ้านนะครับ คันนี้ซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะ เป็นปี ยี่สิบ แท้ๆนะครับผมนะ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับไม่
เนี่ย รถเพิ่งเข้าศูนย์มา
ไม่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันโลเอง
รถเพิ่งเข้าศูนย์ตอนไมล์แสนหก เดือนแปดปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
นะรถเข้าศูนย์มา
ครับ
เข้าศูนย์นะคู่มือครบทุกอย่างครบหมด
ครับผม
นะครับแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Ford Everest นะครับเป็นตัว Titanium Sport สองจุดศูนย์ เกียร์คันนี้เป็นตัวเกียร์สิบ speed
สิบ speed ขับเคลื่อนสองล้อ
นะครับเป็นเกียร์สิบ speed
ใช่ไหมขับสอง
นะครับ ขับสองมันจะไม่ค่อยมี
คันนี้
option อะไรมันจะมี traction control อย่างเดียว
โอ้แต่บอกเลยว่าการขับขี่รถคันนี้โหถ้าใครได้ลองขับแล้วจะชอบนะ
นะครับ
เพราะว่าสิบ speed ของเขานี่คือแอบเอาเรื่องอยู่นะแรงนะ
ขับสนุกขับสนุกนั่งสบาย
เออ ครับ
นะครับคือช่วงล่างของ Everest จะไม่เหมือนพวก Fortuner หรือ Mu X นะครับมันจะนิ่ม
นิ่มเหมือนเหมือนนั่งเหมือนนั่งขับรถเก๋งอะนะเอาจริงๆสวยมากนะครับสำหรับคันนี้
มันจะนิ่มมาก ใช่ นะครับ แอร์หลังเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแอร์ของตัว Fortuner จะมีตู้อยู่ตรงนี้
เออ
นะครับแอร์ Pajero เป็นแอร์ราว นะครับแอร์ Mu X ก็จะเป็นแอร์ราวเหมือนกันจะเหมือนตัวนี้แต่ว่าแอร์ตรงนี้ช่องสุดท้ายมันจะอยู่ตรงกลาง
อ๋ออยู่ตรงกลางตรงหัวเลย
อยู่ตรงกลาง ใช่อยู่ตรงกลางและเอเวอเรสต์หน้าผมว่าน่าจะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่รู้สึกว่า ถ้าเข้าไปนั่งแล้วมันจะนั่งสบาย นะครับเพราะว่าเบาะแถวเนี้ยมันกว้าง
เบาะหลังใช่ไหม
ใช่มันกว้าง มันกว้างมากๆสำหรับตัว Ford Everest นะใครที่กำลังสร้างครอบครัวและอยากได้รถคันนี้มาเผยผ่อน หมื่นห้าพัน เนี่ย
ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นห้าผมเคยคำนวณค่างวดแล้ว
หมื่นห้า
เพราะว่าตัวปียี่สิบดอกเบี้ยมันถูก
นี่ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเซ็นเซอร์หน้าสองนะเซ็นเซอร์หลังสี่
ครับ
นะครับมีพรมทุกคัน นะดูเครื่องมือแม่แรงไงเดิมกริป
ครบถ้วนนะก็อุปกรณ์ออกป้ายแดงมาไงก็อยู่ครบหมดนะครับผม
ใช่อันนี้แกะดูยังเป็นมีดป่ะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> นะโครงสร้างรถเดิมๆรถสวยๆ
เบาะ แล้วก็เบาะเป็นพับเป็นแนวราบด้วย
แต่พับจริงๆพับเป็นราบได้หมดเลยยาวไปยันตรงกลางนู่นเลย
นะ เออเดี๋ยวผมลอง
นะครับถ้าใครอยากเพิ่มห้องเก็บสัมภาระนะคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน นะพับได้ค่อนข้างไกล นะพับได้ค่อนข้างมันติดเบาะนี้ไม่ใช่มันต้องยกเบาะนี้ขึ้นก่อน
พับได้แค่นี้ เราต้องยกด้วย
ต้องสไลด์ไปด้านหน้าหน่อย ตรงเนี้ย อันนี้พอกลางขึ้นแล้วมันจะกว้าง
อ๋อ
นะครับรถสวยๆนะครับแต่ใครสนใจนะครับตัว Ford Everest นะครับ สองจุดสอง เอ้ย สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์ แอล นะครับผม สองจุดศูนย์ แอล ตัวนี้มันเป็นเทอร์โบเดี่ยว
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ตัวตัวเทอร์โบ
ยังไม่ใช่ตัว bi-turbo
ใช่
นะครับฝาท้ายไฟฟ้าสบายๆ
แต่ก็เป็นรุ่นพิเศษนะไทเทเนียมสปอร์ตนะครับผม
นะครับ นี่ โลโก้เขาอยู่เลย Titanium Sport นะครับ
กล้องเกิ้งมีครบนะครับ นะรถสวยมาก
ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการตัวรถครอบครัวนะครับ นะผมบอกเลยว่าเรามีให้เลือกทุกรุ่นนะครับแต่ว่าวันนี้เราเนี่ยตอนนี้ก็ต้องรีบเก็บรถแล้วเพราะลูกค้าเข้าแล้ว
ครับผม โอ้ลูกค้าเข้า
วันนี้เราเอาห้าคันมาจัดรีวิว
นี่นี่ขนาดเรามาเช้านะ
เรามาเช้าแล้ว
ลูกค้าก็มาเช้าเหมือนเราเห็นไหม
ใช่นะครับวันนี้เรามีให้เลือกครบเลยนะขับสองขับสี่ไม่ว่าจะเป็นมิตซูฟอร์จูเนอร์หรือว่า
นะ อ่า
Ford
ฟอร์ด
นะครับ ถ้าใครสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาส่วนลด
ครับผม
Ford Everest คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันจาก
คันนี้ อยู่ที่แปดแสน
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
แปดห้าเก้า
อ่าส่วนคันนี้เนี่ยอยู่ที่อ่าเก้าแสน หกหมื่นเก้าพันนะครับผมแล้วก็คันสีดำนะครับเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับส่วน Pajero นะครับอยู่ที่เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ใช่ครับ
นะครับผมสนใจคันไหนสอบถามได้นะหรือว่าอยากได้อ่าอ่าหรือว่าแบบเอ้ยอยากได้สีนู้นสีนี้บอกได้นะเรามีนะครับแต่ว่าแค่เราเอามาตั้งในคลิปนี้ไม่หมดแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่
นะครับผมนะอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัททออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ เอส เอ็น ไอ ทออโต้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะตอนนี้ลูกค้าเข้าแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวจะเกะกะเขาเอานะ
นะครับส่วนรถก็ตามในคลิปเลยนะครับคันละสี่ห้าหมื่นหกหมื่นก็ว่ากันไปนะครับสนใจคันไหนก็รีบติดต่อเข้ามานะพวกเรารอบริการอยู่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับผม